มาเที่ยวเขาใหญ่ ดูพ่อเลม่ามาแล้วเปิดตัวหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเอาเลม่ากับเรียวไว้ในนี้แล้วเราก็ไปเที่ยวกัน
ห้องนอน
อุ้ยสวยจัง
ห้องนอน
อุ้ยมันมีลูกโป่งด้วยอ่ะ โป่งมาเนี่ย นี่เดินทางแล้ว โอ้เลม่าวันนี้นั่งที่เหรอครับ โอ้นักดนตรี นักดนตรีอ๋อวันนี้เลม่ามีเล่นคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่ครับ เลม่าจะไปโซโล่กีตาร์ คอนเสิร์ตนั่งเล่น นั่งเล่น นอนเล่นดีกว่า กินนมเล่น นี่คลิปนี้นะคะเราก็พาลูกชายนะคะ มาเที่ยวเขาใหญ่ นี่วันนี้เรามาพักที่ศรีวิไลค่ะ ที่พักสวยมากเลยอะ เลม่าไหนทักทายแฟนๆก่อนเฮ้มา สวัสดีครับทุกคนเลม่ามาบุกเขาใหญ่แล้วครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ ว่าห้องที่นี่เป็นยังไงนะเลม่านะเห็นเขาว่าที่นี่วิวสวยมากเดี๋ยวเราไปดูกัน และนี่นะคะกีตาร์คู่ใจของเลม่าค่ะ ไปไหนต้องเอาไปด้วยนะไม่งั้นงองแงมาก ดูพ่อเลม่ามาแล้วเปิดตัวหน่อย
เย้
ตอนนี้กำลังรอรถกอล์ฟเดี๋ยวเราจะไปดูห้องกันว่าห้องของเรม่าเนี่ยสวยแค่ไหนใช่ไหมเรม่า
เฮ้ย
อาม่าชอบค่ะ
เฮ้ย มารถมาแล้ว
เหนื่อยละ
มาแล้ว
เอาไป
อ่าอะไรมาพร้อมยัง
ถึงแล้วเลม่าอุ้ยเลม่าหาวอ่ะเลม่าบอกผมพร้อมนอนแล้วเอาไปไปไป ไม่เอาซะไม่ใส่เลยม่าบอกไปเข้าไปดูห้องกันอุ้ยดูทางเข้าดิ ทางเข้าสวยจังเลยทางเข้าสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยเลม่าสาวแล้วเลม่า
โอ้ย นี่เราบอกว่ามีของเล่นด้วย
ยาเข้าไปทานอยู่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเอาเลม่ากับเรียวไว้ในนี้แล้วเราก็ไปเที่ยวกัน พ่อแม่จะไปสวีทกันลูกอยู่ในนี้
เฮ้ยห้องน้ำเหรอ
อุ้ยห้องสวยจังเลยอ่ะ อุ้ยนี่ห้องน้ำอ่ะ
ห้องนอน
อุ้ยสวยจังเล
อุ้ย
ย
ห้องนอน
อุ้ยทำไมมีลูกโป่งด้วยอ่ะ
Happy อ้าว Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you อ้าวเลยมา
อ๋อ
โอ้สุดยอดมากเลยขอ
ขอบคุณค่ะ เลม่าอธิษฐานเร็วเลม่า อธิษฐานเร็วขอพระเจ้าอวยพรเลม่าค่ะ ครบหนึ่งปีแล้
โอ
ว
้
ขอบคุณพระเจ้า แม่เป่าแทนแล้วนะ
อ่าป่าป่าแม่ป่าแทนแล้วนะ
ปีหน้าเลม่าเป่าเองนะ
โอเค
พ่อเลม่าเตรียมให้หมดเลยขอบคุณนะคะ เซอร์ไพรส์มากลูกโป่งสวยมาก
อะไรมากกินเค้ก
กินเค้กกินไหมกินเค้ก
เลยอ่ะ น่ารัก เลม่า
เดี๋ยว
กินไหมนะให้จับเลย
ป้าป่าน่ารักมากเลยไม่รู้เรื่องเลย
อุ้ย อุ้ย
พ่อเซอร์ไพรส์อ่ะ
เพื่อน
คือปกติพี่พี่เป๊กเป็นคนที่เซอร์ไพรส์อะไรนะจะรู้ก่อนตลอดแต่ครั้งนี้ไม่รู้เลยคือตกใจมากโอ้ลูกโป่งเต็มห้องเลย
โอ้
ตอนก่อนหน้านี้ก่อนวันเกิดบอกพี่เป๊กว่าพี่เป๊กวันเกิดเลยมากกับแนตตี้นี้อยากได้ลูกโป่งจังเลยโอ้ลูกโป่งเต็มห้องเลยน่ารักจังเลยพี่เป๊กขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะลองให้เลม่ากินเค้กครั้งแรก
เฮ้ย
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 เอาทิชชู่ไปใช่เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
กินทุกอย่างเลยเนี่ย
วันเกิดได้กิน
ครบหนึ่งปีแล้ว
ได้กินน้ำหวานเห็นไหมบอกวันเกิดผมผมจะกินอะไรก็ได้ในวันนี้ ชื่นใจไหม เห็นไหมบอก ผมดริงเป็นครั้งแรก
ผมไม่เคยกินแบบนี้มันอร่อยมากเลยนะ เอ๊ะ
รสชาติมัน น้ำจากสวรรค์ชัด
ปกติ ปกติผมกินแต่นมนี่มันนี่มันนมหวานนะ นมหวาน แม่ขออีกขออีกครับแม่ขออีก
โอ้ยดีใจมากอ่ะ
เออลอง
เอาแล้วไง นี่เลยมากนะ
เลยมาบอกเลยมา เลยมา เลยมาชุดพร้อมมากเลยมาจะกิน ขอกินก่อนครับแม่อ่ะไปกินข้างล่างไป
พ่อเป็กซื้อเป็ดให้ผม ขอบคุณนะครับ
อืมจริงจริง
เรม่า
บ๊ายบาย
ไม่มีแรงไม่มีแรงแล้ว เลม่า ขาแข็งเลย อะไรตีขาได้ไหม
อย่าตีอย่าเลยอย่าตีอย่าเลย
ข้างขาเลยข้างขาข้างขาเหยียดข้างขา
ตัวอะไรอะ
ตัวอะไรอะ กิ๊ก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 
ชอบใช่ไหมลูก
เลม่าบอกว่าอยากขึ้นแล้ว
ไม่ได้
พี่นี่ยังก็เกาะหน่อย อ้าวกินกล้วย ลิงน้อย
เห็นไหม
เป็ดของเลม่า แฮปปี้
ไม่
อ่านี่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 อ่ะ
ไม่เอานั่งอ่ะตลกดี เอาไป
กินกล้วย ไม่เหมือนเหรอ พี่เป๊กชุดหนูกับเลม่าไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนทุกตรง ไม่เหมือนทุกตรง
เสื้อพี่เป๊กบอกไม่เห็นเหมือนลูกเลย แม่บอกไม่เหมือนสักตรง
เออไม่เหมือนจริง
ไม่มีตรงไหนที่เหมือนเลย นี่แม่ตั้งใจเอฟมาเพื่อใส่คู่กับเลม่าเลยนะ ไม่เหมือนเลยเหรอ
โอเคนะโอ้โหหนักกว่า
เฮ้ยหนักหนักหนักจริงเฮ้ยหนัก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 มาก
มานี่เร็วมานี่เร็ว มาเลยมา
เดี๋ยวขอให้ผมอวยพรเหรอ
เดี๋ยวไปก่อนเลยนะ เออ
โธ่โอเคให้เป่าก่อนไหมเป่าเทียนก่อนไหม
อ่าปรับไปจริงอ่ะ
โอเค
เป่าเทียนก่อนครับ
โอเคเดี๋ยวมาเปล่า เร็ว
เอาเลย
นี่ยังไม่ไป แม่เป่าแทนแล้วนะ
เดี๋ยวมาบอกอันนี้ครั้งแรกของผมครับ อันนี้วันเกิดปีแรกของผม้
เย
โอเค
อ้าวไปพอเร็ว
ให้อวยพรเลยนะโอเคให้เราอธิษฐานเผื่อครอบครัวนี้ด้วยกันเผื่อเลม่ากับเผื่อแนทด้วยกัน พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับครอบครัว ที่อบอุ่นครอบครัวที่เป็นความรักของพระเจ้า ลูกขออวยพรแม่แนทและลูกเลม่าในวันเกิดวันเดียวกันปีนี้พระเจ้าที่ชีวิตของเขานั้นจะพบกับสันติสุขที่คูณร้อยเท่าคูณพันเท่าชีวิตของเขาจะพบกับพระพรมากกว่าเดิมและพบกับพระคุณความรักของพระเจ้า ในทุกๆมิติในชีวิตของเขามากกว่าเดิมลูกขอที่ เลม่านั้นจะเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่เต็มล้นด้วยความเชื่อเต็มล้นด้วยการเจิมมีพระสิริของพระเยซูคริสต์ทุกที่และมีพระปัญญาของพระเจ้าสถิตอยู่กับเขา เขาจะไม่เหมือนเด็กคนอื่นเลยแต่เขาจะเป็นเด็กที่พระเจ้าเลือกแล้วว่าจะเป็นเด็กที่ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าเหมือนที่พ่อแม่เขาทำ ขอพระองค์ปกป้อง สุขภาพของเขาร่างกายของเขาที่เขาจะเจริญวัยทางกายและเขาจะเจริญ วัยทางฝ่ายวิญญาณเหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเจริญวัยของพระองค์และเติบโตขึ้นเพื่อรับใช้พระบิดา และวันเกิดปีนี้พระเจ้าขอให้เขานั้นสามารถที่จะกินข้าวได้อย่างดียอดเยี่ยม จะกินเนื้อสัตว์ได้แล้วก็จะกินกินเยอะด้วยแม่จะไม่ต้องกังวลเรื่องการกินแล้วขอพระองค์เสริมกำลังคุณแม่แนทที่เธอเป็นแม่ที่มีหัวใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เธอจะ ได้รับการเสริมกำลังและได้รับการอวยพรในปีนี้มากๆขอสันติสุขอยู่กับครอบครัวนี้และขออวยพรเขาในวันเกิดปีนี้ให้กับแนทเลม่าแล้วก็เป็กด้วย ขออวยพรเขาในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เย้ เย้แม่ แม่ เห็นไหมดิ
เลม่าไม่กลัวนะ
เฮ้ยไม่กลัวเลยอ่ะ
เลม่าทำไมกลัว
โอ้ยไม่กลัวเลย
เลม่าหอมไดโนเสาร์ กลัว
อุ้ย
มาชอบเลยมาหอมเลยเมื่อกี้
ไม่กลัว
นี่นี่นี่
อะไรนะ อุ้ย Happy birthday เลม่า ไม่น่ารักนี่ลูกใครอ่ะ ลูกเลม่าเปล่าเนี่ย ขอบคุณป๊าป๊าค่ะ
มามามาอ่าอ่าอ่า มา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  ถือโอกาสถือโอกาสถือโอกาส
แล้วน่ารักมาก
โอ้ยแต่ว่าถ้าเป็นเด็กก็คงหลอนอยู่อ่ะตัวเริ่มขนาดนั้น
อะไรเลยมันไม่กลัวเลยอ่ะ
ไม่กลัว
เนี่ยเห็นป่ะ
เลยมาก
คิดว่าถ้าเป็นเด็กๆเราคงหลอนอยู่เนอะ
เลยมากหอมอ่ะเมื่อกี้หอมไปแล้ว ตัวอะไรอ่ะ แม่ตัวอะไร โตมาเนี่ย
ร้อนมากเลย คือกะไม่ใช่คือกะกะซื้อมาเพราะว่าจะให้เนม่ากลัวหน่อย ไม่กลัวเลย ตามแล้วเลย
ครับ
ไม่จริง
น่ากลัวนะ
สิ่งที่คาดหวังคืออยากให้เป็นแบบนี้
อาเป๊กอาเป๊ก เลยมาบอกอะไรครับเนี่ย เลยมาขอบคุณป้าป๋าก่อน ขอบคุณค่ะ ที่เซอร์ไพรส์โก อันนี้หนูขอบคุณนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หนู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อ น่ารักที่สุดเลยเลยมากประทับใจมาก
สีเขียวน่ากลัวเนอะ
เซอร์ไพรส์คือไม่รู้เลย
อันอันนี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนด้วยค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
อันนี้เหมือนอันนี้ใช่ไหม ของหนูสีชมพูเห็นไหมของหนูคือตัวนี้
ขอบคุณนะคะ เย้
เออมาประกาศ
นี่ตัวนี้นี่เอามาแล้ว ไหนป้อนแม่ดิแม่ชิม
ว่ากัน
อร่อยอ่ะ แม่บอกอร่อย
กินจริงจังเลย
เนม่าบอกอร่อย
เยม่ากินจริงจังเลย
เนม่ากินไดโนเสาร์ครับหอมทุกวันทั้งวัน
พี่หอมทั้งวันเลย
หอมทั้งวันหอมจนลูกตื่นนะพี่
เออไม่หอมพยายามด้วยนะเยซู ว่าพระเยซู
พระเยซู
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา ปกติเขาทำนะ
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา